เห็นว่าพี่สาวผมเป็นคน สู้นะฮะสู้คนสู้ชีวิตอยู่แล้วนะครับ เรื่องเหล่านี้ไม่ค่อยทำให้เขารู้สึก ท้อถอย ที่เห็นในใน ไอ จี ครับเพิ่งเที่ยวเชียงใหม่กลับมานะฮะคือตอนนี้ก็ ก็อยู่ในช่วงของการรักษาต้องก็ต้องหลายๆท่านคงรู้อยู่แล้วว่าว่าพี่สาวผมเนี่ยมี มีอาการป่วยของ เอส แอล อี นะครับแล้วก็เป็นเป็นสโตรกก่อนหน้านั้นด้วยแล้วก็มีอาการแทรกซ้อนหลายอย่างมาโดยตลอดนะครับแล้วก็ ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการรักษามาโดยมามาที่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 อยู่บำรุงราษฎร์มาโดยตลอดนะครับในช่วงที่ผ่านมานะครับแล้วก็ตอนนี้ก็อาการก็ดีขึ้นนะครับคำว่าดีขึ้นในที่คือเมื่อไปเที่ยวต่างจังหวัดไปเที่ยวเมื่อไหร่อาการดีขึ้นเมื่อนั้นนะฮะแต่พอกลับมากรุงเทพก็ ก็จะมีอาการปวดหัวบ้างปวดตัวบ้างแล้วก็ ก็ก็ก็มีอาการป่วยจากภาวะแทรกซ้อนของค่าไตแล้วตอนนี้ก็มีการฟอกไตฟอกอะไรอยู่ด้วยก็ แล้วก็มีอาการของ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 ตาที่ที่ที่ไม่ค่อยมองเห็นแต่จะเห็นว่าพี่สาวผมเป็นคน สู้นะฮะสู้คนสู้ชีวิตอยู่แล้วนะครับ เรื่องเหล่านี้ไม่ค่อยทำให้เขารู้สึก ท้อถอยก็จะจะจะยังเอ่อชอบ เที่ยว
อืม
นะฮะกับพี่ดอลล่าจะเห็นเลยว่าคือพี่ดอลล่าก็แบบถ้าคุณไปเราก็ไปครอบครัวคุณโม่งคุณแม่ก็ วันนี้คุณคุณแม่แวะมาเหมือนกันแต่ว่า จริงๆแล้วก็เพิ่งมาจากเชียงใหม่กันเมื่อคืนก็คือทุกคนก็ครอบครัวไปผมนี่เป็นลูกเป็นลูกทิ้งครอบครัวอยู่คนเดียวนะฮะไม่ค่อยได้ไปเจอแต่ว่า ความจริงแล้วก็วันนี้ก็เป็นวันแรกที่ก็ให้ยายายาฆ่าเชื้อเพิ่มเติมด้วยก็หลังจากกลับจากเชียงใหม่มาก็ ก็การฟอกไตกับอะไรพวกนี้ก็ ก็เลยทำให้เอ่อไม่ค่อยได้เห็นในสื่อในอะไรจะเห็นว่าตอนนี้ก็ก็คือก็จะมีแบบการบวมบ้างอะไรบ้างบางครั้งนะครับแต่โดยรวมแล้วก็ มีกำลังใจที่ดี
อย่างการมองเห็นของคุณแมงมุมเนี่ยตอนนี้คือยังสามารถมองเห็นได้อยู่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับคุณอดัม
เอ่อมองเห็นว่าผมไม่รู้จริงๆว่ากี่เปอร์เซ็นต์แต่คือคือ คือทุกอย่างเป็นเป็นแสงแสงภาพเพราะว่าตัว เอส แอล อี มัน attack หรือมันโจมตีเข้าไปใน ในประสาทตาของเรตินามันก็เลยทำให้การมองก็ ไม่ชัด แต่ก็ จะมีแว่นคุณหมอก็จะมีแว่นให้ครับที่จะสามารถทำให้สวมแล้วเหมือนกับไอ้แว่น วี อาร์ ก็สามารถทำให้มอง มองเห็นได้ได้ดีขึ้นหมอประสาทตาก็จะช่วยดูแล้วก็ แล้วก็ในเรื่องของเวลาบางทีก็ไปทักก็จะอยู่ใกล้ๆก็จะได้มองเห็นประเภทนั้นครับแต่ก็ โดยรวมผมคิดว่าไม่ได้จำกัดความอยากเที่ยวของเขาหรือความอยากกิน อาหารดีๆนะครับจะที่เห็นก็ไปกันทั้งเตียงอย่างละครับก็
เออ
ก็เป็นความเป็นอะไรที่ที่สำหรับผมถือว่าเป็นเรื่องทรงพลังมากนะว่าความรักผมแบบ สำหรับพี่ดอลล่าร์นี่ที่มีให้กับพี่สาวผมเนี่ยคือคืออะไรที่แม้กระทั่งผมในฐานะน้องชายเองก็ ก็สู้ไม่ได้เลยแม้แต่น้อยนะฮะต้องบอกว่าเป็นยอดยอดพี่เขยคนหนึ่ง นะครับก็ก็อย่างที่เห็นนะครับก็ ทุกๆอย่างที่แมงมุมพูดก็ส่วนใหญ่ผมครอบครัวผมเป็นครอบครัวที่ปิดไม่ค่อยได้ออกสื่อไม่ค่อยได้พูดในเรื่อง ข่าวต่างๆที่เกิดขึ้นกับคนในครอบครัวและคนใกล้ชิดแต่เพราะว่าเราต้องการ privacy นะฮะต้องต้องเรียนตามตรงแล้วแต่ว่าบางครั้งก็ก็ถ้ามีอะไรก็ถามเราก็จะตอบให้ก็แต่ว่าก็อย่างที่เห็นแหละครับว่าตอนนี้ก็ก็มีอาการแล้วก็มีปวดบ้างอะไรบ้าง พอพอมีอาการปวดเหล่านี้ก็จะไปรักษาไปให้ยานะฮะมีพยาบาลดูแลตลอดเวลาก็คอยฉีดยาแก้ปวดให้ตลอดนะฮะ ทุกอาการครับอาการมันทรุดร่างกายโดยรวมมันทรุดลงทรุดโทรมลงอยู่แล้วนะไตก็คือฟอกแล้วก็พยายามที่จะกู้ให้ให้ให้ค่าไตดีขึ้น เลือดเอยอะไรเอยมันมัน เอส แอล อี เนี่ยหรือโรคโรคพุ่มพวงเนี่ยโรคภูมิแพ้ตัวเองเนี่ยถ้ามันมีอาการกำเริบ มันจะโจมตีตรงไหนเราไม่รู้ดังนั้น มันมันก็น่าเป็นห่วงหมดทุกอย่างอยู่แล้วโดยธรรมชาติ
อย่างคนหญิงเขามีกำลังใจมากแค่ไหนสำหรับให้ตัวเองอะครับ
มีครับเขามีครอบครัวมีพี่ดอลล่าร์มีเพื่อนๆมีน้าชายน้าสาวที่ช่วยกันดูแลสลับกันหมุนเป็นหมุนเวียนพี่ดอลล่าร์ก็ work from hospital ดับเบิลยู เอฟ เอช นะฮะก็จะทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลเลยก็ แล้วก็แล้วก็แต่แต่ช่วงหลังๆนี่แมงมุมมีความ มีพอเปลี่ยนแผนปุ๊บชีวิตดีขึ้นเยอะเลยพอเปลี่ยนแผนในการที่จะไปเที่ยว ออกไปข้างนอกมากขึ้นตอนแรกเรากลัวสมัยตอนเป็นโควิดมันมีอาการแบบหนึ่งคือเราเรากลัวว่าจะติดโควิดแล้วมันจะทำให้อาการทรุดเพราะฉีดวัคซีนไม่ได้ถูกไหมฮะ พอพอเรารู้สึกว่าเอ้ยโรคมันเบาลงอะไรลงการออกไปข้างนอกทำให้เขา กระปรี้กระเปร่าขึ้นอาการก็ดีขึ้นนะครับในอาการดีขึ้นอาการปวดน้อยลงการใช้ยาน้อยลงการทำกิจกรรมต่างๆทำได้มากขึ้นนะครับมีความแบบสดชื่นแจ่มใสมากขึ้นก็ก็เป็นเรื่องที่ดีเห็นแล้วก็ดีใจผมก็แบบโทรคุยกับแม่นะแบบเป็นไงบ้างแม่ก็ดีช่วงนี้โอ้ออกมากินได้เยอะเลยอะไรเลยมันมีช่วงนึงที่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 สารอาหารไม่ค่อยพอเพราะทานได้น้อยเพราะปากแห้งอะไรพวกนี้ก็ ก็ก็ช่วงนี้ก็กลับมาดีขึ้นมากแต่ว่าตอนนี้เข้ากระบวนการรักษาที่ต้องให้ยาฆ่าเชื้อเพิ่มก็คล้ายๆคีโมผมคิดว่าคล้ายๆคีโมแต่ไม่ได้เป็นสำหรับมะเร็งนะฮะแต่ ตรงนี้ก็ก็ก็คงใช้ต้องใช้กำลังระดับหนึ่ง
คุณหมอที่รักษานี่คือจะต้องใช้เป็นแบบว่าคุณหมอเฉพาะทางที่ดูแล
เป็นหมอเฉพาะทางจำนวนมากครับเป็นคณะแพทย์ใช้คำว่าคณะแพทย์ที่ช่วยกันรักษาคือ ใครที่เป็นโรค เอส แอล อี จะเข้าใจครับจะมีหมอ เอส แอล อี จะมีหมอนูโรหมออาการที่เกิดขึ้นต่างๆก็ต้องให้แพทย์แต่ละแต่ละท่านหมอไตหมออะไรช่วยในเรื่องของการวินิจฉัยช่วยในเรื่องของการใช้ expert opinion ในเรื่องของมุมมองเข้าไปนะครับดังนั้นก็ ก็ต้องใช้กำใช้กำลังแพทย์ หลายๆท่านก็ต้องขอบพระคุณแพทย์จากทุกๆโรงพยาบาลที่ ที่ช่วยแมงมุมมาตลอดนะครับเป็นระยะเวลา ตั้งแต่ตอนแรกก็ตั้งแต่อายุสิบเจ็ดนะครับที่เราเริ่มรู้ว่าเป็น เอส แอล อี จนถึงปัจจุบันก็สามสิบเจ็ดผมสามสิบหกใช่ไหมห่างกันปีเดียวก็
กว่าปี
ก็ยี่สิบปี ยี่สิบปีนะครับก็สำหรับคนที่เป็น เอส แอล อี รุนแรงเนี่ยนี่คือแบบความเหลือเชื่อและปาฏิหาริย์มากๆที่ ที่เราเราสู้กันมาได้ถึงจุดหนึ่งแล้วก็ แล้วก็แล้วก็ยัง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 สามารถใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้แม้แม้ร่างกายจะบางส่วนก็จะแบบ แบบโอ๊ยต้องเปลี่ยนต้องต้องฟอกไตเอยอะไรเอยนะครับก็ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี
อะไรที่ทำให้คุณหญิงสู้มาได้จนทุกวันนี้เราก็จะสู้ต่อไป
ครอบครัวครับ ครอบครัวพี่ดอลล่าร์ครับครอบครัวและพี่ดอลล่าร์ ล้วนๆครับไม่มีอย่างอื่นครับพี่ดอลล่าร์คือ
อย่างอยากไปที่ต้องฟอกบ่อยแค่ไหน
อะไรนะครับ
อยากไปต้องฟอกบ่อยแค่ไหนต่อวัน
เออสองสามวันครั้งตอนนี้ก็เลื่อนแล้วนั้นรู้สึกจะเป็นอาทิตย์ละครั้งแล้วก็
ค่ะ
ขึ้นอยู่กับสภาพในแต่ละช่วงครับขึ้นอยู่กับสภาพหมอก็จะประเมินตลอดครับ
อย่างระยะนี้ก็อยู่ที่โรงพยาบาล
จาก
ก็เอ่อวันนี้ต้องกลับไปโรงพยาบาลเพราะให้ยาครับแต่ก่อนหน้านี้เพิ่งอยู่เชียงใหม่
อืม
มาอาทิตย์หนึ่งมั้งฮะอาทิตย์หนึ่งครับไปเที่ยวไปแคมปิ้งไป อะไรต่อมีอะไรก็สนุกดีครับ
อย่างนี้มีแผนจะไปอยู่ที่นู่นเลยไหมครับหมายถึงว่าไปรักษาตัวไป
ผมเขา ไม่ครับเพราะว่าแพทย์บางส่วนต้องอยู่ที่กรุงเทพแต่ก็ มีอยู่ช่วงหนึ่งที่จะเห็นใน ไอ จี เคยไปอยู่สมุยอยู่พักหนึ่งเลยเตรียมบ้านเตรียมอะไรแต่ว่า ก็ต้องกลับมาด้วยก็คือสลับกันไป ครับก็ไม่กลัวที่จะเดินทางครับ
มีมีแผนต่างจังหวัดยาวไหม
อะไรนะครับ
ไปพักรักษาตัวที่ต่างจังหวัด
คงยากเพราะว่าแพทย์ส่วนใหญ่อยู่กรุงเทพครับอันนี้คงคงคงใช้คำว่าคงยากนิดนึงแต่ก็ก็ก็มีแผนเที่ยวอยู่ตลอดครับการ ครับแต่ยังไงก็ต้องก็ต้องมี standby ว่าสามารถกลับมามาแล้วมีแพทย์มีเตียงมีทุกอย่างสม่ำเสมอครับ
อย่างอย่างโควิดช่วงนี้กลับมาเป็นแบบเยอะขึ้นแล้วมันติดง่ายต้องระวังมากเป็นพิเศษ
คุณหมอ
ก็ระวังอยู่ตลอดครับโอ้โหอยู่กับนุมก็ต้องระวังทุกอย่างอยู่แล้วครับก็ก็เป็นเป็นหนึ่งใน สิ่งที่ครอบครัว ระมัดระวังอยู่ตลอดอยู่แล้ว
มีมาตรการสำหรับครอบครัวกันยังไงบ้างหมายถึงว่าใครที่ไปเยี่ยมคุณหญิงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อคนเยี่ยมไม่ค่อยเยอะครับก็มีเพื่อนๆมีอะไรพวกนี้ครับเราจะเราจะเราจะไม่ได้แบบเปิดใครก็ได้มาเยี่ยมแต่ก็เป็นคนกันเองอะครับ
คุณหมอต้องให้ระมัดระวังเรื่องอะไรมากที่สุดคุณหมอยังเป็นห่วงเรื่องอะไรมากที่สุดอะ
ทุกอย่างแหละครับถ้าเป็น เอส แอล อี แทบทุกอย่างแหละครับลมดูดูอะไรก็ตามแต่แต่ในขณะเดียวกันก็ พอเราเราระวังถึงจุดหนึ่งเราบอกเราก็ต้องเสี่ยง
อืม
เพื่อที่จะเปลี่ยนการอยู่ในโรงพยาบาลนานๆแต่คุณหญิงจำได้ไหมฮะข่าวเมื่อก่อนที่ออกว่าคุณหญิงอยู่เป็น สามสี่ ปีในโรงพยาบาลเลยคือ ไม่ได้ช่วยขนาดนั้นการออกมาข้างนอกช่วยให้อาการดีขึ้นครับ
ท่านมีพูดไหมคะว่าอยากทำอะไรยังไงไหม
อยากทำอะไรเหรอครับอยากทำอยากทำหนังทำละครเนี่ยแหละครับอยากกลับมาครับ
ทำอยู่
อยากกลับมาทำงาน
ครับอยากกลับมาทำงานครับเขาโอ้โหครอบครัวนี้บ้างานกันขนาดไหนก็น่าจะรู้กันดี ครับพวกเรายังอยากจะเล่าเรื่องอยู่ครับในมุมก็มีเรื่องสนุกสนุกอยู่มีพี่ๆน้องๆที่อยากทำงานด้วยอยู่นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ก็ก็อยากทำอะไรหลายๆอย่างครับ
พูดถึงประเด็นอีกนิดหนึ่งค่ะที่คุณชายเปิดไว้เรื่องของวงการซีรีส์ละครไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เราเปรียบเทียบกับต่างประเทศ
ที่มันไปเปรียบเทียบสู้ต่างประเทศไม่ได้แล้วมันเป็นประเด็นที่คนในสังคมพูดถึงอยู่ตอนนี้
อ๋อก็ไม่มีอะไรมากครับอ่านในเฟซก็ได้ครับหรือไป Clubhouse กับผมก็ได้นะแต่ว่า โดยส่วนใหญ่แล้วมันเป็นการช่วยๆกันในทุกๆฝ่ายผมใช้คำนี้นะช่วยกันทุกฝ่าย คนดูผู้สร้างผู้ผลิตระบบการขายนะครับการหาตลาดใหม่การหาตลาดในประเทศใหม่ๆการขยายตลาดเดิมนะครับมันมีมันมีปัจจัยเยอะมันไม่ใช่ มันไม่ใช่หนึ่งคำตอบแก้ทุกปัญหาแต่มันคือจิ๊กซอว์ของหลายๆตัวต่อกันเป็นภาพใหญ่ที่ภาพที่จะแข็งแรงขึ้นการได้ภาพสมบูรณ์นั้นต้องมีจิ๊กซอว์ครบทุกตัว
ในฐานะที่เป็น
แล้วไม่ควรโทษใคร
ในฐานะที่เป็นคนในอุตสาหกรรมเนี้ยค่ะมันรู้สึกน้อยใจหรือเสียใจไหมคะที่มันเกิดประเด็น
ไม่ผมสนุกกับการทำงานทุกวันครับ ผมตีรันฟันแทงเพื่อให้งานดีทุกๆวันในฐานะของ program director ของวิวในฐานะของผู้จัดผู้ผลิตเอง ในฐานะของผู้จัดการนักแสดง ในฐานะของสื่อออนไลน์เก่านะครับ ในฐานะเป็นสื่อสารมวลชนเหมือนกัน ผมคิดว่าเราสู้ในทุกๆด้าน เท่าที่เราทำได้ ไม่ใช่เพื่อให้งานดีอย่างเดียว แต่การทำให้ infrastructure หรือโครงสร้างพื้นฐาน ของการผลิตสื่อบันเทิงในประเทศไทยสมบูรณ์และแข็งแรง เราเป็นส่วนหนึ่งได้อย่างไร อันนี้เป็นส่วนสำคัญมากในฐานะยิ่งวิวเป็นบริษัทข้ามชาติที่เข้ามา ตรงนี้อยากให้ เราก็อยากให้ตรงนี้เราเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยคนอื่นได้ครับ
โอเค
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบพระคุณมากครับ
นะคะ